คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะขอเตือนภัยในเรื่องการข้ามถนน
ค่ะ
หลายๆพื้นที่เนี่ยมีทางม้าลายเราก็ควรจะข้ามทางนั้น
ใช่ค่ะ
และรถควรจะหยุดจอดให้เขาเดินข้าม
ชะลอหน่อย
หยุดแหละต้องหยุดนะฮะ
อืม
บางคนมีสะพานลอย
อ่ะ
อ้าวก็เดินข้าม
ข้ามไป
แต่ผู้หญิงคนนี้สิฮะไปเดินข้ามบริเวณที่มันไม่ใช่ทางม้าลาย
ค่ะ
และสะพานลอย เดินข้ามมาแล้วไปยืนอยู่ตรงบริเวณเส้นกลางถนนครับ นึกออกไหมจะมีพวกเส้นขาวๆเส้นเหลืองๆอ่ะ
ไม่ใช่เกาะกลางด้วย
ไม่ใช่เกาะกลางนะ
ไม่มีเกาะกลางมีต้นไม้ไม่มีเส้นทึบเลยอย่างเงี้ยหรอ
ระหว่างที่เดินข้ามมาครับยืนอยู่ตรงไอ้เส้นกลางถนนเนี่ยฮะมันมีรถบัสคันหนึ่งผู้ชมครับขับมา แล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นลองชมฮะ
โอ้ยเสียวไหมเนี่ย
เนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นภาพไหมฮะ เฉียว ชนเธอ จนล้มลงไปเลยครับ เนี่ยครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพนาทีชีวิตจริงๆนะฮะสุดท้ายรถบัสคันนี้ขับเลยไปเลยนะฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้จอดให้ความช่วยเหลือแต่ประการใดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาฮะช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มบริเวณถนนเส้นสัตพงศ์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
อ้าวบ้านดิฉันเอง
นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับได้รับบาดเจ็บนะฮะที่มือทั้งสองข้างเป็นบาดแผลแล้วก็ปวดที่สะโพกก็มีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่าคุณพีรยาอายุ 22 ปี นายธนพลคำพาครับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์ฮะเล่าว่าไอ้ตรงจุดเกิดเหตุนะคุณผู้ชมครับ เป็นจุดรับส่งพนักงาน
ค่ะ
ซึ่งช่วงเย็นจะมีคนข้ามถนนเป็นจำนวนมาก ก็เลยอยากจะฝากเตือนฮะทั้งคนข้ามและผู้ที่ขับรถแถวๆนั้นว่าให้ระมัดระวังหน่อยคนที่ข้ามก็มองซ้ายมองขวาให้มันถี่ถ้วนแล้วค่อยข้ามหรือต่อให้ไปยืนแบบนี้แล้วคุณก็ต้องมองรอบๆด้วย ไม่ใช่ว่ามองไปแต่ข้างหน้าที่จะข้าม
อืม
เขาก็เลยไม่เห็นไงฮะว่ามีรถบัสมาเห็นไหม
ใช่เพราะหันหลังอยู่
ในขณะเดียวกันคนที่ขับขี่รถเนี่ยฮะต้องดูให้มันละเอียดด้วย นะครับว่ามันอาจจะมีคนที่ไปเดินข้ามแบบนี้แล้วไปยืนอยู่กลางถนนแบบนี้เหมือนกัน นะฮะหลายๆคนก็วิเคราะห์กันว่าเป็นไปได้ว่ารถบัสมันสูง
จังหวะสายตาอย่างเงี้ยเหรอ
อาจ
ไม่ได้สังเกต
จะมองไม่เห็นมันเป็นจุดบอด
อันตรายมากแล้วคิดดูถ้าฝั่งตรงข้ามรถมาเร็วอ่ะ
ก็นี่ไง
จังหวะ
จังหวะล้มไปอ่ะ
ทับลงไปอ่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยโอ้โหต้องเตือนภัยกันเลยครับ คือเรื่องข้ามถนนเนี่ยนะน่ากลัวจริงอันตรายจริง
หนูเป็นคนหนึ่งที่กลัวการข้ามถนนมากๆเชื่อไหมเวลาจะข้ามคนเดียวข้ามไม่เป็นพี่จะต้องสมมติพี่ก๊อฟไปหนูพี่ก๊อฟ
ฮะ มันระแวงนะใช่ไหม
อยู่ฝั่งนี้ หนูเลาะรถไม่เป็นหนูกลัว
เออ
หนูต้องรอให้โล่งเลยถึงจะข้ามซึ่งมันเสียเวลามากก็ต้องให้คนพาข้ามเพราะเด็กๆเคยเกือบโดนรถเฉี่ยวจากการข้ามถนนเหมือนกันก็เลย
อืม ใช่ โอ้เหรอ เออ
ฝังใจกลัว อันตรายมากๆนะคะเอาไปไหนมาไหนก็ต้องระวังอย่าประมาทนะ
ฮะ ครับ
มาที่เรื่องน่ายินดีเรื่องที่คุณพ่อทำให้ลูกที่จากไปแล้ว
อืม
เหมือนสมัยลูกมีชีวิตอยู่เนี่ยลูกชอบทีมอังกฤษมาก
เป็นแฟนฟุตบอลอังกฤษ
เป็นแฟนฟุตบอลทีมอังกฤษนะคะแล้วก็อยากจะมีโอกาสไปดูแต่ว่าลูกเสียชีวิตไปก่อน
อืม โอ้ครับ
คุณพ่อก็เลยตั้งใจจะสานฝันให้ลูกโดยการใส่เสื้อของโรงเรียนลูกแล้วก็เอาธงชาติไทยไปซื้อตั๋วที่แพงแต่ก็ยอมจ่ายแล้วไปนั่งอยู่ริมขอบสนามไปดูการเตะของแข่งขันฟุตบอลยูโรปี 2024 นะคะเป็นคู่ของทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติสโลเวเนีย
โอ
นี่จังห้วะนาที
นี่นะฮะเออ
ใช่นาทีที่ 62.45 วิเนี่ยนะคะจะหันไปเห็นธงชาติไทย
ครับ
คุณพ่อคนนี้แหละเขาเอาธงชาติไทยขึ้นมาชู
โอ้
แล้วเขาก็ใส่เสื้อของโรงเรียนลูกแล้วเขาก็มาโพสต์ไว้คุณผู้ชมบอกว่า
ฮะ
ป๊าทำเพื่อทีสำเร็จแล้วลูกเนี่ยค่ะ คุณพ่อทำตามความฝันของลูกชายที่จากไปใส่เสื้อโรงเรียนของลูกไปดูติดขอบสนามในฟุตบอลยูโร
ครับ
2024 เนี่ยค่ะลูกของคุณพ่อเขาเคยมีความฝันก่อนหน้านี้ว่าอยากจะไปดูบอลยูโรแล้วก็เชียร์ทีมที่ตัวเองรักก็คือเชียร์ทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะคะน้อง
อืม ฮะ เออ
ที่จากไปเนี่ยนะคะสาเหตุเกิดจากหัวใจล้มเหลว
โอ้
จากการที่น้องเล่นกีฬาเนี่ยแหละเนี่ยอยู่ในรูปเนี่ยค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ โอ้แสดงความเสียใจกับ
โอ้โตเป็นหนุ่มแล้ว
ครอบครัวด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คือเนี่ยหัวใจล้มเหลวจากการเล่นกีฬาแล้วก็เลยไม่ได้มาทำตามความฝัน
ครับ
คุณพ่อคนนี้น่ารักมากๆก็เลยมาทำตามความฝันให้ลูกเขาบอกว่าราคาที่จองไปที่นั่งตรงนี้แพงมากนะแต่พ่อเขาบอกเขายอม
อืม อืม
เขาจ่ายเงินแบบไม่เกี่ยงราคาเลยนะคะแล้วก็มาโพสต์ให้ทุกคนได้ดูกัน น่ารักอ่ะ
เออ ความฝันของลูกอะนะ
ความฝันของลูกจริง
เชื่อว่าน้องรับรู้ได้
ใช่
นะครับ
นะกับความรักที่ครอบครัวมีให้นะคะคุณพ่อก็ทำสำเร็จแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรายิ้มเป็นเรื่องต่อไปที่ทำให้เรามีความสุขใจฟูเหมือนกันได้ดูมิวสิกวิดีโอ
ครับผม
Rockstar ของลิซ่าหรือยังต้องบอกว่าตอนนี้
คุณเต้นได้แล้วเนี่ยคุณโชว์ซะหน่อย
I'm a rockstar I'm a rockstar
ผมขอโทษ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวยอดวิวน้องจะตกนะฮะเรามาพูดถึงน้องลิซ่า Rockstar กันนะฮะ MV โด่งดังมากยอดวิวพุ่งกระฉูดตอนนี้เท่าไหร่อะทีมงานลองดูหน่อยสิ
ซุป เท่าไหร่แล้วเนี่ยเช็คสิเมื่อวานนี้ 10
มันต้องอัปเดตนาทีต่อนาทีเลยนะ
ใช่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 
ขึ้นเร็วมากนะ
จริงค่ะแล้วก็ภูมิใจแทนคนไทยจริงๆที่น้องเลือก location ในการถ่ายทำที่ประเทศไทยคือเยาวราชโรงหนัง
ใช่ สวยเลยถ่ายมาสวยเลยอ่ะ
เก่าออสการ์เท่าไหร่นะ54 ล้านวิวแล้ว
โอ้โห 54 ล้านวิวแล้วคุณผู้ชม
แล้วคิดว่าจะพุ่งไปเรื่อยๆไม่หยุดแน่นอน
เลขสวยมาก
ค่ะ
เลขสวยมาก
จริง
ครับผม
เอ้ยเออ
เอาคุณผู้ชมฮะมาข่าวของเราดีกว่านะครับข่าวของเราวันนี้นะฮะมีน้องคนหนึ่งฮะเป็นแม่ค้าขายไก่ทอดน้องชื่อว่าน้องยี่หวา
เนี่ยกำลังเป็นกระแสเลยเพราะว่าเขาบอกว่าน้องเนี่ยหน้าเหมือนลิซ่า
หน้าคล้ายมากใช้คำนี้แล้วกันน้องนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไปเรียนอยู่ที่จังหวัดพิจิตร
หน้าคล้าย ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลาปิดเทอมก็จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่มาขายไก่ทอดที่กรุงเทพนะฮะลูกค้าไปเจอเขาก็เฮ้ย
ครับ
ลิซ่าขายไก่ทอดว่ะ เฮ้ยต้องถ่ายลงโซเชียลซะหน่อย
บ้านเรานี่มีซุปตามานะ
เยอะเยอะ
ที่ฝรั่งลูกครึ่งที่ขายปลาหมึกอ่ะที่เหมือนจอห์นวิกอ่ะ นั่นก็เหมือนมาก
อันนั้นเหมือนมากนะ
เหมือนเลย
น้องยี่หวาก็คล้ายลิซ่า
อันไหนมาดูสิดูสิ
ลองชมดูฮะลองชมครับ นี่คุณผู้ชมคล้ายไหมล่ะเนี่ยแหละนะฮะยิ่งมุมนี้ยิ่งคล้ายนะฮะน้องนะครับอายุ16
เฮ้ย
ปีครับ
ค่ะ
เรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่5นะครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอตะพานหินอยู่ที่จังหวัดพิจิตร ก็อย่างที่บอกไปฮะปิดเทอมก็จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับขายไก่ทอดที่กรุงเทพ
อืม
น้องบอกว่าเวลาคนมาเห็นน้องนะหรือว่าแม่ค้ามาเห็นน้องแถวนั้นนะก็จะทักกันเสมอเลยว่าอุ้ยตายแล้วลูกเอ้ย หนูคล้ายลิซ่าเหลือเกินลูก
สวยนะ
น้องบอกว่าดีใจมากเลยมีคนทักแบบนี้นะฮะรู้สึกปลื้มมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น
อืม
FC พี่ลิซ่าอยู่แล้วชอบท่าเต้นของพี่ลิซ่าด้วยนะครับเคยมีคนนะบอกให้ไป cast ด้วยนะ
ค่ะ
บอกสนใจเข้าวงการบันเทิงไหมน้องบอกโอ้โหพี่อย่าพึ่งเลยหนูยังเรียนหนังสืออยู่แต่เดี๋ยวเรียนจบชั้นมัธยมปีที่6เดี๋ยวจะลองไป casting ดูเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ปิดกั้นนะคืออยากเข้าวงการบันเทิงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
จะเป็นนางแบบก็ได้เป็นนักแสดงก็ได้ร้องเพลงก็ได้นะฮะคุณแม่น้องล่ะคุณแม่น้องบอกว่าปลาบปลื้มเหลือเกินโอ้ตายแล้วเพิ่งรู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยหน้าตาคล้ายกับน้องลิซ่าเนาะ
แล้วดูขึ้นกล้องด้วยนะเนี่ยพี่ก๊อฟเนอะ
นี่ฮะทีมงานมีภาพคุณแม่ไหม ไม่มีใช่ไหมคุณผู้ชมจะบอกว่าคุณแม่นะยังเด็กอยู่เลยคุณบอกเป็นพี่สาวยังได้เลย
เออเหรอ
หน้าคล้ายกันด้วย
แสดงว่าพันธุกรรมมาแบบ DNA มาสวยไง
สงสัยนะฮะก็เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปตอนนี้เป็นไวรัลมากนะฮะเชื่อว่าคนน่าจะแห่กันไปเหมาไก่ทอด
เออ ค่ะ เนอะ
ของน้อง
ก็น้องทำมาหากินด้วยแหละแล้วก็ดูน่าอร่อยนะดูไก่ก็ดูแบบเป็นสูตรเฉพาะแล้วก็เป็นความกรอบอ่ะ
เนาะ ขายของยิ้มไป
โอ้
น่ารักแบบเนี้ย
สำคัญนะพี่เป็นไหมเวลาเข้าไปร้านขายของขายข้าวขายอะไรแล้วแม่ค้าเวลาหน้าบึ้งหน้าบึ้งหน้าบึ้งอ่ะ
จริง น่าบึ้งแล้วกัน
หน้าบึ้งอ่ะ <laughs> มันดูแบบไม่น่าอุดหนุนอ่ะ
ผมจะบอกจริงๆมันมีผลผมเคยจะไปซื้อลูกชิ้น
เออ
ที่ร้านร้านหนึ่งประสบการณ์ส่วนตัวยืนรอนะ
ค่ะ อืม
เราก็เดี๋ยวว่าจะกำลังมองอยู่ไกลๆอยู่เพราะเห็นมีลูกค้าอยู่ว่าเดี๋ยวจะเลือกอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จ้ะ
สักพักเดียวนั้นแหละแม่ค้าทะเลาะกันเองในนั้นน่ะประมาณทำไมไม่ช่วยล่ะไม่นี่ล่ะไม่นู่นล่ะไม่นู่น เราเป็นลูกค้าเราแบบอุ้ย
ยืนฟัง
ไม่โอเค
ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลย
เอาจริง
ก็เดินไปเลยอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าอุ้ยเอาจริงอ่ะเดี๋ยวคุณค่อยไปว่ากันหลังจากขายก็ได้
โอ้ เนอะ
นี่ลูกค้ายืนอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะจะมายืนว่ากันต่อหน้าลูกค้าทำไมอ่ะ
เหนื่อยและระบายอารมณ์แต่ต้องเก็บหน่อยเพราะเชื่อมันมีผลเลยหรือเปล่าบางร้านอ่ะอร่อยมากแต่บริการไม่ดีนี่ก็ไม่ไป
โอ้ เออ นี่แหละ ถึงบอกอ่ะ
บางร้านไม่ได้อร่อยมากแต่ไปซ้ำบ่อยมากเพราะบริการน่ารักมาก
จริง
แล้วเราอยากติชมอ่ะพี่อันนี้วันนี้อันนี้เค็มไปนิดนึงแต่
เออ รับฟังนะรับฟัง
ใช่แล้วเราฟังรอไปพี่ชิมดิอุ้ยเค็มจริงด้วย
เอ อมันต้องอย่างนี้
ไปบอกในครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ก็ไปบ่อยใช่
อย่างเงี้ยลูกค้าไม่หนี โอ
มีผล้ เอาไปอุดหนุนร้านไก่ทอดน้องบ่อยๆ
เออ
เห็นแล้วอยากกินเลย
นะเขาขายอยู่หลายที่ด้วยนะ
<laughs> มีอะไรใส่ค้าเหรอโอ
เออ 2-3 ที่อ่ะเออนะ
้ เดี๋ยวเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวโทรสั่งไก่ทอดแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆดิเดี๋ยวกลับมาครับ
ฮะหิวค่ะ